อร่อยครับอร่อย มะม่วงอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ชิมแล้วว่าเปรี้ยวครับ <laughs> ตาหวานใช้ได้ครับกินแล้วตาหวานใช้ได้ นะครับ เพราะแถวนี้เพื่อนแถวบ้านก็เดี๋ยวนี้เขาปลูกมะม่วงกันเยอะครับ ไม่เป็นไรครับถ้ามะม่วงเหลือกินไม่ทันครับเรามีตัวช่วย มะม่วงอะไรก็ไม่รู้ครับยายปลูกมะม่วงไว้ทั้งกินสุกกินดิบก็เกือบ20ต้นนะครับเนี่ย ถ้ามันโตแล้วติดโรคเนี่ย น่าจะกินไม่ทันเก็บไว้ทำไมครับเก็บไว้ทำไมเดี๋ยวจะเหี่ยวนะครับเดี๋ยวจะเหี่ยวเพราะไม่มีตู้เย็นนะครับเดี๋ยวจะเหี่ยว ข้ออ้างนะครับข้ออ้างจริงๆก็หิวครับหิว มะม่วงอะไรก็ไม่รู้ครับ เก็บไว้ทำไมครับเก็บไว้ทำไมเดี๋ยวจะเหี่ยวนะครับเดี๋ยวจะเหี่ยวเพราะไม่มีตู้เย็นนะครับเดี๋ยวจะเหี่ยว ข้ออ้างนะครับข้ออ้างจริงๆก็หิวครับหิว ม่วงในสวนเรา ที่ยายปลูกตอนหน้าฝนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้มันก็ออกดอกหลายรอบออกดอก2รอบแล้วครับแต่ไม่ติดลูกเลยครับเพราะว่า ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ ม่วงในสวนเรา ที่ยายปลูกตอนหน้าฝนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้มันก็ออกดอกหลายรอบออกดอก2รอบแล้วครับแต่ไม่ติดลูกเลยครับเพราะว่า ยายปลูกมะม่วงไว้ทั้งกินสุกกินดิบก็เกือบ20ต้นนะครับเนี่ย ถ้ามันโตแล้วติดโรคเนี่ย น่าจะกินไม่ทันเก็บไว้ทำไมครับเก็บไว้ทำไมเดี๋ยวจะเหี่ยวนะครับเดี๋ยวจะเหี่ยวเพราะไม่มีตู้เย็นนะครับเดี๋ยวจะเหี่ยว ข้ออ้างนะครับข้ออ้างจริงๆก็หิวครับหิว คือนั่นแหละครับคือจะไม่กัดแล้วจิ้มนะครับ ใช้มือ ไม่รู้จะใช้ศัพท์อะไรเนาะ นะครับ เพราะแถวนี้เพื่อนแถวบ้านก็เดี๋ยวนี้เขาปลูกมะม่วงกันเยอะครับ ไม่เป็นไรครับถ้ามะม่วงเหลือกินไม่ทันครับเรามีตัวช่วยยายปลูกมะม่วงไว้ทั้งกินสุกกินดิบก็ เกือบ20ต้นนะครับเนี่ย ถ้ามันโตแล้วติดโรคเนี่ย น่าจะกินไม่ทันยายปลูกมะม่วงไว้ทั้งกินสุกกินดิบก็ เกือบ20ต้นนะครับเนี่ย ถ้ามันโตแล้วติดโรคเนี่ย น่าจะกินไม่ทัน น่าจะอากาศร้อนนี่ครับ พยายามรดน้ำนะครับรดน้ำสัปดาห์ละครั้งเนี่ยครับ น้อยไป สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ไม่อยากจะบอกเวลาเลยครับว่า สี่ทุ่มครึ่ง ครับ สี่ทุ่มครึ่ง หลังจากลง ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ไม่อยากจะบอกเวลาเลยครับว่า สี่ทุ่มครึ่ง ครับ สี่ทุ่มครึ่ง หลังจากลงนะครับ ไม่มีข้าวกินครับ ตอนนี้ก็ต้องนี่แหละครับ รองท้องไปก่อนครับ มะม่วงครับ มะม่วง เอามะม่วงมาจากบ้าน เมื่อตอนเย็นเนี่ยครับ ยายปลูกมะม่วงไว้ทั้งกินสุกกินดิบก็เกือบ20ต้นนะครับเนี่ย ถ้ามันโตแล้วติดโรคเนี่ย น่าจะกินไม่ทัน คือนั่นแหละครับ คือจะไม่กัดแล้วจิ้มนะครับ ใช้มือ ไม่รู้จะใช้ศัพท์อะไรเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ น่าจะอากาศร้อนนี่ครับ พยายามรดน้ำนะครับรดน้ำสัปดาห์ละครั้งเนี่ยครับ น้อยไปกินคนเดียวก็จะจิ้มเลยนะครับ จิ้มเลยครับว่ากินคนเดียวครับ กัดแล้วจิ้มเลยครับ แต่ถ้ากินหลายคนก็จะต้อง เขาเรียกอะไรครับ น่าจะอากาศร้อนนี่ครับ พยายามรดน้ำนะครับรดน้ำสัปดาห์ละครั้งเนี่ยครับ น้อยไปม่วงในสวนเรา ที่ยายปลูกตอนหน้าฝนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้มันก็ออกดอกหลายรอบ ออกดอก2รอบแล้วครับ แต่ไม่ติดลูกเลยครับ เพราะว่านะครับสัปดาห์ละครั้ง แต่ก็รดทีก็ชุ่มๆเลยครับ ไม่ติดลูกเลยครับ เพิ่งปีแต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งก็คือไม่ติด น่าจะอากาศร้อนนี่ครับ พยายามรดน้ำนะครับรดน้ำสัปดาห์ละครั้งเนี่ยครับ น้อยไป สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ไม่อยากจะบอกเวลาเลยครับว่า สี่ทุ่มครึ่ง ครับ สี่ทุ่มครึ่ง หลังจากลง ใช้มือบิดใช่ไหมบิดใช้มือ ครับ แต่ชิมแล้วว่าเปรี้ยวครับ <laughs> ตาหวานใช้ได้ครับ กินแล้วตาหวานใช้ได้ กินคนเดียวก็จะจิ้มเลยนะครับ จิ้มเลยครับว่ากินคนเดียวครับ กัดแล้วจิ้มเลยครับ แต่ถ้ากินหลายคนก็จะต้อง เขาเรียกอะไรครับ ใช้มือบิดใช่ไหมบิดใช้มือ ครับม่วงในสวนเรา ที่ยายปลูกตอนหน้าฝนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้มันก็ออกดอกหลายรอบออกดอก2 รอบแล้วครับแต่ไม่ติดลูกเลยครับเพราะว่า คือนั่นแหละครับคือจะไม่กัดแล้วจิ้มนะครับ ใช้มือ ไม่รู้จะใช้ศัพท์อะไรเนาะ ที่ดีครับ วัวครับวัว <laughs> วัวชอบกินมะม่วงมาก ม่วงในสวนเรา ที่ยายปลูกตอนหน้าฝนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้มันก็ออกดอกหลายรอบออกดอก2 รอบแล้วครับแต่ไม่ติดลูกเลยครับเพราะว่า มะม่วงอะไรก็ไม่รู้ครับ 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 สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ไม่อยากจะบอกเวลาเลยครับว่า สี่ทุ่มครึ่ง ครับ สี่ทุ่มครึ่ง หลังจากลง กินคนเดียวก็จะจิ้มเลยนะครับจิ้มเลยครับว่ากินคนเดียวครับ กัดแล้วจิ้มเลยครับแต่ถ้ากินหลายคนก็จะต้อง เขาเรียกอะไรครับ ม่วงในสวนเรา ที่ยายปลูกตอนหน้าฝนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้มันก็ออกดอกหลายรอบออกดอก2 รอบแล้วครับแต่ไม่ติดลูกเลยครับเพราะว่า ใช้มือบิดใช่ไหมบิดใช้มือ ครับ อร่อยครับอร่อย ลงไลน์แล้วครับก็ไปตอบคอมเมนต์เพื่อน หิวครับ <laughs> หิว ข้าวหมดแล้วครับข้าวหมดแล้วครับแล้วเอาข้าวไปให้น้องหมา แต่ชิมแล้วว่าเปรี้ยวครับ <laughs> ตาหวานใช้ได้ครับกินแล้วตาหวานใช้ได้ ใช้มือบิดใช่ไหมบิดใช้มือ ครับ อร่อยครับอร่อย ม่วงในสวนเรา ที่ยายปลูกตอนหน้าฝนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้มันก็ออกดอกหลายรอบออกดอก2 รอบแล้วครับแต่ไม่ติดลูกเลยครับเพราะว่า สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ไม่อยากจะบอกเวลาเลยครับว่า สี่ทุ่มครึ่ง ครับ สี่ทุ่มครึ่ง หลังจากลงยายปลูกมะม่วงไว้ทั้งกินสุกกินดิบก็เกือบ20 ต้นนะครับเนี่ย ถ้ามันโตแล้วติดลูกเนี่ย น่าจะกินไม่ทัน สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ไม่อยากจะบอกเวลาเลยครับว่า สี่ทุ่มครึ่ง ครับ สี่ทุ่มครึ่ง หลังจากลงนะครับไม่มีข้าวกินครับ ตอนนี้ก็ต้องนี่แหละครับรองท้องไปก่อนครับมะม่วงครับมะม่วง เอามะม่วงมาจากบ้าน